สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ครับผม เปิดคลิปมากกะอยู่ไฮ่อยู่นาครับคลิปนี้ ครับ3 มื้อแล้วนะครับสำหรับการ มา ทำงานอยู่ไฮ่อยู่นาครับ โปรแกรมผมก็คือตัดหญ้าคันแท่ ตัดต้นเขานะครับ นี่ครับ เสียงสูบน้ำตึบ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 นะครับผมเอาลูกออดมาสูบครับ จอดไว้ในโฮมไพ ดูดน้ำพะเนียงครับผม สูบเบิดมือเบิดขึ้นครับ3 มือละ เติมน้ำมันอย่างเดียวนะครับผม เดี๋ยวพาไปเบิ้งครับ ความลึกประมาณ6 เมตรครับ แต่ว่าสายตัวนี้10 เมตรครับใส่ปั๊มเผาลอยดูดนะครับผม รอน้ำนิดนึงนะครับ ปั๊มเผาลอยขนาด3 นิ้วครับ ท่อส่งออกไปพุ่นครับ นี่ครับผม เดี๋ยวมาอัปเดตกันจักหน่อยครับตัวนี้ว่านปุ๋ยเลยได้ครับเนี่ย ก็ผมจะได้ตัดว่าเป็นแบบนี้ได้ครับหน้าตาเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพประกอบนะครับภาพแปะไว้ ว่าก่อนหน้านี้เป็นยังไงครับ นี่มือที่3ของการตัดแล้วนะครับเนี่ย มันก็เริ่มปรุงแน่แล้วของเก่านี่หญ้าเขียวตึ๊บเลยนะครับผม มี2วิธีก็คือ3วิธีนะครับผมก็คือถ้าจะแก้ไข นะครับก็คือฉีดยา นี่ผมก็ว่ามันบ่ตายดอกนะครับผมเพราะว่าเห็นฉีดมาหลายๆหม่องแล้วนะครับ ส่วนมากก็เลี้ยงลงน้ำกันย่ำถึกน้ำก็ฟื้นขึ้นมาเบิดครับหญ้า วิธีที่2ก็คือ ไถว่านดำไหมนะครับผม เพราะว่ามันสามันเสียเวลาครับมัน เปลี่ยงงบประมาณพร้อมนะครับผมก็เลยเอาวิธีที่3เลยวิธีของผมนะครับ อันนี้คิดว่าซินะครับผม ของเก่าเนี่ยเดี๋ยวผมไปขึ้นภาพประกอบให้นะครับ บ่เป็นแบบนี้นะครับหน้าตาของเก่า หกแห้งครับหลังจากที่ว่านไว้ประมาณเดือนกว่าบ่ได้มีเวลามาเบิ่งครับ แล้วจากงานรถเกี่ยวรถไถของเจ้าของกะ ไปรับจ้างเฒ่าแก่เลยนะครับผม ไปขับรถแมคโครรถหยังให้เพิ่นนะครับ บ่มีเวลามาเพี้ยนเอาเลย ตรงนี้ผมใส่ข้าวหน้าปังนะครับ เป็นข้าวขาวครับแถวบ้านผมเนี่ยเพิ่นก็แยกข้าวออกเป็น2แบบนะอยู่ทาง ร้านรับซื้อนะครับผมก็มีข้าวขาวข้าวแดง นะครับ บ่รู้ว่าพันธุ์หยังหรอกครับ ก็เอิ้นง่ายๆคือข้าวขาวข้าวแดงครับ นะครับผมจะเป็นกข61กข82 83ยังก็มากมายหลายอย่างข้าวอีไล่อีเล่กับข้าวแดงครับมันก็เอิ้นง่ายๆคือแดงกับขาวนะครับ เนี่ยผมใส่ขาวกะเพราะว่าราคามันก็โอเคกันครับ ราคามันดีกัน มื้อนี้เป็นมื้อที่3ครับพาพี่น้องมาอัปเดตหายหน้าหายตาไปจาก การถ่ายคลิปรถนะครับ ตัดใบข้าวนะครับผม ตัดแล้วก็สูบน้ำใส่ครับ ตอนผมตัดนี่ตัดแห้งๆครับ นี่หกแห้งเบิ่งมันครับ ตัดแห้งๆตัดเสร็จปุ๊บผมก็สูบน้ำลงเลยนะครับ น้ำลงแล้วก็หว่านปุ๋ยล่อมันครับ อันนี้ผมใส่ยูเรียล้วนนะครับ ยูเรีย หว่านเลยก็คือหว่านผิวๆบางๆเอานะครับผมเพราะว่ามันแห้งยูเรียเป็นเร่งนะครับ เห็นบ่ครับตัดนี่มือที่3นะครับ ขอดยอดขึ้นมาใหม่ครับ ตัดได้เลย นะครับผมเห็นป่ะ นี่ครับเดี๋ยวถ่ายใกล้ๆเบิ่ง ครับ เกิดขึ้นมาบัดนี้ก็สิมีแต่ต้นเขาได้ครับบัดนี้ นี่เป็นวิธีแก้ไข สำหรับเขาที่มีหญ้าหลายนะครับเพราะว่ามีน้ำสูบใส่ถ้าเขาตัดแล้วบ่มีน้ำสูบใส่ก็บ่ขึ้นครับก็บ่ซัด ที่สำคัญก็ต้องมีปุ๋ยมาล่อครับ นี่ครับบ่มีเวลามาเบิ่งหลายครับ มาเพี้ยนเอาจักหน่อยครับช่วงนี้ก็รถ ก็ให้พ่อขับแทนนะครับ มาเพี้ยนเอาครับ พ่อได้ ซื้อ ครับเอ็มร้อยกาแฟครับผมกระเทียมมันได้เกี่ยว นะ <laughs> ครับ หน้า6-7ไร่ครับอยู่นี่ ตอนนี้กำลังสูบน้ำใส่อยู่นะครับ ตัดเลื่อยไข่หนึ่งครับยังมาทันได้แล้ว ครับผม ตัวนี้ตัดได้3 มือแล้วครับ กำลังแตกยอดขึ้นงามเลย นะครับเบิ่งน้ำไหลครับ เต็มท่อครับผม ท่อขนาด3 นิ้วครับ ตัวนี้ตัดมือว่านครับ ตัดมือว่านสอดขึ้นประมาณนิ้วนึงครับประมาณสำเนียงแหละ อันนี้ตัดมือก้อนครับตัวนี้ตัดมือแรกเลยนี่3 มือแล้วนะครับตัวนี้ตัดมือก้อน ยาวแล้วนะครับผม แต่ว่ามีน้ำขังถ้ามีน้ำขังมันก็ ซัดขึ้นแป๊บเดียวครับ แต่ว่ายังบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยครับเดี๋ยว จักหน่อยนี่ผมก็สิใส่ปุ๋ยละ นะ เนี่ยแต่ให้ข้างล่างผมใส่ปุ๋ยแล้วกับให้นั่นครับ นี่นะครับผม อันนี้ผมก็ เป็นความคิดผมนะความคิดส่วนตัวนะครับ เขาหน้าปังนะครับ ตัดใบเขาเพราะว่าหญ้ามันหลาย เขาก็มีด้วยครับเขาก็หลายคือกันคือเขาจะแยกเขาออกจากกัน กับหญ้านะครับผม แยกเขาออกจากกันกับหญ้า ผมว่าวิธีนี้มันก็ work นะ เบิ่งหญ้าหลายๆครับ ผมตัดใบออกปุ๊บ ผมตัดประมาณครึ่งต้นนะครับ ตัดออก เอาเคียงตัดหญ้าย่างปาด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 นะครับผม แล้วก็สูบน้ำใส่ เขานี่ก็รู้สึกว่ามันแตกยอดไวครับ มือเดียวขึ้นเดียวก็ขึ้นประมาณนิ้วนึงแหละครับ 3 มือก็ประมาณ 3 นิ้วครับ ผมว่ามันขึ้นไว แล้วหญ้าตัวที่ผมตัดลงอ่ะ ตัดพร้อมเขา มันขึ้นบ่ทันครับบัดนี้ แล้วผมก็เอาน้ำหมักไว้เลยนะครับ คิดว่ามันจะได้ผลอยู่ <laughs> นะครับผม เดี๋ยวรอติดตามเบิ่งกันครับว่าสิได้เกี่ยวบ่ ถ้าบ่ได้เกี่ยวก็รอบหน้าก็เอาใหม่ครับ ได้ส่ำใดก็เอาครับ เพราะว่ามันมีเวลาดูแลมันบ่หลายครับ นี่ครับ พาพี่น้องมารับชมอัปเดตครับ เฮ็ดนาปัง ได้น้อยได้หลายก็เอาก่อนครับ ปีนี้ อันนี้คือหว่านถิ่มไว้ตั้งแต่พุ้นนะครับ หว่านแห้งนะครับ นี่นาปังผมหว่านแห้งนะ บ่ได้หว่านตมครับ หว่านแห้งแล้วก็ไปเฮ็ดเวียกอันนั้นอันนี้ เลยเถิดไปทั่วทีปทั่วแดนครับ บ่มีเวลามาเบิ่งเลย โง่มาเบิ่งนี่ หญ้าเต็มเลยครับ นี่ครับ มีแต่ต้นหญ้าเลยครับเนี่ย แต่ว่าผมตัดแล้ว เขามันก็สิโป่งขึ้นมาก่อนมาครับ หญ้านี่ใหญ่บ่ทันหรอกครับผม ปุ๋ยล่อลงไปนี่ก็ซัดโด่งๆขึ้นแล้วเขา เดี๋ยวรอติดตามเบิ่งกันนะครับ ว่าสิเป็นจั่งใด แต่ว่าคลิปนี้ก็ โอ้ แต่ว่าไฮ่นี่ก็คิดว่าน่าจะได้เอากล้ามาดำครับ เพราะว่าผมเฮ็ดตะกร้าไว้ตาหนึ่ง แล้วกล้ามันเหลือครับ แล้วเขาไฮ่นี่ไฮ่ใหญ่นี่ มันหญ้าหลายกว่าหมู่ครับ มันบ่ค่อยงามปานใดนะครับผม สูบน้ำใส่ไว้ เอารถมายำ มาปั่นดำเอานะครับ แต่ว่าซุมนี้ก็เอาเลยแหละครับเนี่ย สูบน้ำใส่หว่านปุ๋ยเอาเลยนะครับผม แต่ว่าไฮ่ข้างล่างผมคิดว่าน่าจะได้ผลอยู่ดอกครับ วิธีของผม ผู้เฒ่าอยู่บ้านบอกให้ฉีดยา ฉีดยาอย่างเดียวครับ ผมว่ามันบ่ตาย ฉีดยา ฉีดหลายรอบแล้วนะครับ เสีย นี่ครับ เบิ่งลีลาการตัดหญ้าเขาครับ ใส่เสื้อชูชีพตัดพร้อมแล้ว มันอย่างมันตายหน้าครับผม ทีมงานผมครับเมื่อเนี่ย ได้มาตัดหญ้าเขาซอยนะครับ หลังจากที่บ่ได้มาดูแลหลายเดือนแล้วครับเนี่ย มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ 3 แล้วครับ ฮะ เป็นหยัง ฮะ
เอาโยกขึ้นอีกจักหน่อยนะ มัน
ไป ไป โอ้ย มา <laughs> โอ้ มาทานเลยว่ะ ทีมงานเที่ยงธรรมครับ แต่ว่าฮอด 6 โมงกว่าแล้วครับ มันค่อยตัดนะครับ ปกติสิแล้วแตะโดนแล้วล่ะครับเนี่ย แต่ว่าลีลาหลายครับ พิธีหลายแฮง กว่านะ บุ้ย เรียกให้หนึ่งครับ เทิงกันขึ้นไปนี่แหละนะครับผม เราก็หญ้าคันแท้คันนี้ จากนี้ไปนั้นครับ พวดนะ บุ้ย ครับ ตัดหญ้าเขาครับผม พวดนะ ฟาดเอา ฟาดเอาครับ ตัวนี้เป็นเครื่องสองจังหวะครับ รอบมันเลยจัดจักหน่อย น้องชายเสี่ยเมฆครับ โอ้ แม่นน้องชายหลวงพี่เมฆครับ หลวงพี่เมฆเพิ่นก็บวชอยู่วัด แต่ว่าท่านได้ไปยามเพิ่นนี่แค่ครับ เหลือบ่หลายครับ นี่ครับ ที่ผมได้เว้าไปข้างต้นคลิปละนะครับ ว่าสูบน้ำตัดหญ้าใบเขาครับ ที่คลิปมันตัดไปกับแบตกล้องเบิดครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6 โมงแลงละ เดี๋ยวต่อเลยนะครับผม เหลือสองไฮ่ ก่อนอื่นก็มาเบิ่งลีลาการตัดของน้องชายหลวงพี่เมฆครับ ควรนะ เป็นการซอยลดต้นทุนในการฉีดยานะครับ เพราะว่าหญ้าหลายแฮงบ่ได้มาเบิ่ง 2 เดือนนะครับ ตัดมาแล้วเป็นประมาณนี้ครับ มื้อนี้เป็นมื้อที่ 3 ครับของการตัด มื้อแรก มื้อสองผมก็ถ่ายเบิ่งแล้วครับ ว่ามันยาวส่ำใดส่ำใดนะครับ ตัวนี้ตัดใหม่ๆนะครับ แต่ว่ามันโป่งไวอีหลี เดี๋ยวผมกำลังสูบน้ำใส่ไฮ่ใหญ่อยู่นะครับ เราก็ปล่อยไหลลงมา แต่ว่ามันก็เริ่มซึมลงมาเรื่อยๆแล้วล่ะนะครับ เดี๋ยวก็เห็นผลละ หว่านปุ๋ยใส่เลยครับบาดนี้ เราก็เหลือหญ้าคันคูครับ ดูนะ หกแฮงครับ เบิ่งผมใหญ่เบิ่งสภาพเขากับหญ้าอยู่นำกัน <laughs> โอ้ นี่ครับต้นเขา นี่ต้นหญ้าครับ นี่น้อยๆเนี่ย หลายแฮงครับ เดี๋ยวรอชมผลงานกันครับผม ว่านี่มันจะเป็นยังไงครับ วัน นี่เอิ้นตัดหญ้าใบเขานะครับ โป่งขึ้นมาใหม่ก็มีแต่เขาแล้วครับ เดี๋ยวอีกประมาณจัก 2 อาทิตย์มาเบิ่งกันครับ เดี๋ยวมาอัปเดตผลงานกัน จะรอดหรือจะร่วงครับ โอ้ แป๊บเดียวเว้ย ก่อนนะ มือแรกกับฟาดนะผมจน3 ทุ่มครับอยู่เนี่ย เฮ้ย โอ้ยเฮ็ดเป็นตาย้านด้วยบักนี่เว้ย โอ้ ว่านะ บ่แล้วให้มันรู้ไปครับ ห้างเป็นห้างเครื่อง <laughs> ครับ เหลือหน่อยนึงครับ โอ้ เลี้ยวของเพิ่นอีหลีเว้ย อ้วนนะ อ้วนนะ ไป โอเค เรียบร้อย ให้ถึงต่อ ให้ถึงต่อ อย่าดับ อย่าดับ เนี่ย เฮ้ย
ฉีดน้ำกัน
ฉีดน้ำ โอ้ย ไปเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับผม
ปวดหลังอะ สบาย